ราคาทองวันนี้วันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568
ฝากกดติดตามช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ
ราคาทองวันนี้เปิดตลาดเวลา 9:07 น.ทองคำแท่งขายออก 66,500 บาท ทองรูปพรรณขายออก 67,300 บาท ประกาศราคาทองในประเทศครั้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม พุ่งขึ้น 250 บาท สู่บริเวณ 66,500 บาท แตะระดับสูงสุดของเดือนธันวาคม ส่วนค่าเงินบาทสัปดาห์นี้ยังแข็งค่ามากในรอบกว่า 4 ปีครึ่ง ในช่วงระหว่าง 31.00 ถึง 31.35 บาท เป็นปัจจัยกดดันต่อทองคำในประเทศ ไม่เช่นนั้นจะเห็นทองในประเทศพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่เหนือระดับบริเวณ 67,400 บาทที่ทำไว้เมื่อเดือนตุลาคม สปอตโกลด์ล่าสุด 4,532.505 ดอลลาร์สหรัฐ ราคาเงินบาทเช้านี้อยู่ที่บริเวณ 30.965 บาท ราคาทองรูปพรรณวันนี้ ทองครึ่งสลึง 9,113 บาท ทอง1สลึง 17,425 บาท ทอง2สลึง50 สตางค์ 34,050 บาท ทอง1บาท ราคารวมค่ากำเหน็จต่อบาท 67,300 บาท ข่าวราคาทองวันนี้ ข่าวราคาทองวันนี้ ราคาทองคำสปอตพุ่งแรงทำนิวไฮ คืนนี้สหรัฐไม่มีประกาศเศรษฐกิจสำคัญ ราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสวัสดีวันสดใสด้วยนะคะ